หกจุด โอ้โห จับไหม
ก็ไม่
เยอะมาก มาไม่เยอะตรงนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอใจมาวิน family วันนี้นะคะ พอใจมาที่ตลาดบ้านทาอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะ เออพอจะได้ยินมาว่าที่นี่นะคะ มีของแปลกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะมีของแปลกอะไรบ้าง เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ถ้ามาจากถ้ามาจากลำปางอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจากจังหวัดลำปางมันอยู่ทางซ้ายมือ
ใช่ อืม
เดินเข้ามาตรงนี้
ไป อันนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ ก็เลยมาเที่ยว ไปกัน ว้าว โคลน วันนี้ฝนตกก็เลยมีโคลน
นี่อะไรอ่ะ หกจุด เหม็น
มันมาได้ถามขายมันมาเราจะเอาของผลแล้วมันมาถึงมันก็โจ้โจ้ถามแล้วไงเอาบอนี่
เออใส่กันเจ้า เอามาขาย เจ้า ขายแล้วนี่อย่าง บ่ใจเจ้าเป็นปลาบดปลาเนี่ยเจ้า
มันพอมันมีตัวไหนมาคุยอ่ะ
คือว่าติดตามปุ๊บเลย แมงดา คนเยอะมาก หนังควายจี จักไหม
ก็ไม่กินเนื้อก็ ไม่รู้จัก
อะไร ไม่วัว
เอาอย่างเจ้า
เพื่อใจเอาแค่หมูแค่หมูถุงหนึ่งห้าสิบบาท
ไม่เอา
แคบหมูไม่ไหมจ้า
เอา เอาเอาห้าสิบบาทเอาจะมาถุงนี้เลย
อันไหนดีลูก ห้าสิบบาทเจ้า
โอเค อืม ไป นกกระทาทอด
อุ้ย หนังควายอีกแล้ว
นี่หนังควายจี
เมื่อกี้ก็ซื้อ
ควายจี
ที่นี่ของห้าสิบบาทเยอะมากเลย
โอ้โหเห็ดเห็ด
ที่นี่ของห้าสิบบาทเยอะมากเลยค่ะทุกคน
เอาสิไปเอาไว้ถุงนึง
ให้อันนี้ครับ
เอาเอาเอาหมูกระจกหมูกระจก
นี่เห็นไหม
เออห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับผม ใส่ถุงไหมคะเดี๋ยวพี่ใส่ครับ
ใส่ไหม โอเค ถือไปเลย นี่ไงปูนา ปูนาด้วย ครับ
ซื้อนั่นซื้อนี่ไว้เฮือนกันหน่อยนั่น ตังเปิดก็เลอะแล้ว
อืมอันนี้อะไรนี่
อืมลูกคนก็มี มนต์อ่ะ นายมนต์ก็เอาไปซื้อมา
เออ มันคั่ว มีนี่ด้วยนี่ ตัวอะไร ตัวอะไรล่ะกวางกวาง หน่อไม้ ปลาอย่าง ปลาอย่างนี้เนี่ย มีทุกอย่าง เยอะมาก
พี่ไปเล่นเนี่ย เจ๊หลาน
ไข่
ถ่ายหน้าเขาเสร็จแล้วก็
อืม
ดูของว่ามีอะไรบ้าง
ไอ้ยักษ์ก็คือ
ไข่เต็มปากเลย
โอ้ยว่าบัส
ไข่ปิ้งอร่อยค่ะ
โอ้ โอ้ตาบาเร็วเลย
อืม
อยากกินไหนไก่ทอดน่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไก่ทอดอะไรอ่ะ นี่นะคะ
ผลไม้ก็มี
ค่ะ อันนี้อัน
น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริก
อันนี้ดูน้ำจะจุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
จุ่ม
ใส่มาครับใส่มา ใส่มา
อะไร
น้อย
อุ้ย
อ่ะอย่างแรกไป
เอาเดี๋ยวไป
ก็แคบหมูสองถุง
เย้
นี่ถุงละห้าสิบนะคะ นี่ อันนี้เป็นหมูกระจกนะคะแล้วก็อันนี้แคบหมูอันใหญ่
ได้
ไม่รู้เขาเรียกหมูอะไร
แคบหมูเหมือนกันแคบหมูมัน
หมู
แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้เย่
สับปะรด
สับปะรดนะคะ นี่
ตลาดนี้คนเยอะคนเยอะไหม
ตลาดนี้คนเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอะโวคาโดก็มีแต่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะโวคาโด
อะโวคาโดก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
โอเคปิดคลิปก่อนครับ
โอเคค่ะ
เอ้ยพี่แจ้
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์หน่อย วินกดไลค์กดแชร์หน่อย
รถเยอะมาก
กินครับอ่ะ
เอาไหมข้าวโพดอ่ะ
บ๊ายบาย ไม่เอาแล้วไม่เอาไปเลย